ไทฟอนเหรอไทฟอนเหรอ มาดิโดน จัดมาจัดมาโอ้โหดูกระทิงดูกระทิงดูดิเสร็จครับมีตาทิพย์เหรอมีตาทิพย์เหรอเสร็จเลยเสร็จเลยไอ้งูไอ้งูไอ้งูอ้ายเสร็จ อุ้ยแอบอันนี้อีกอันนี้อีกมา กูรีมา ไม่มีอะไรเสียแล้วมาโอ้ย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Crisis Athos ปืนแม่เหล็กขนาดใหญ่ครับผมซึ่ง damage มันโดดจากขนาดกลางสุดๆไปเลย นี่ครับผมตอนนี้ Athos ของผมอยู่ที่เลเวล1 Mark 3ครับผม damage อยู่ที่ 3,200 ระยะการยิงที่ 350 เมตรครับผมแล้วก็ reload 12 วินาที ซึ่งเป็น auto reload นะ และ damage 3,200 เนี่ยครับผมมันไม่ได้เห็นแค่นี้ต่อวินาทีนะ วินาทีหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะคูณประมาณ 20 ได้ ซึ่งมันจะแรงมากๆเลยครับผมว้า ซึ่งใช้ 4 กระบอก Mark 3 ล้วนๆ <laughs> ก็หวังว่าเจ้า Crisis ของผมจะอยู่รอดเพราะว่าเจ้า Crisis เนี่ยเอาจริงมันเป็นสาย sniper ใช่ไหมยิงไกลๆเพราะเลือดมันน้อยมากๆครับผมแค่ 150,000 เท่านั้นเอง แม้ว่าจะอยู่ Mark 3 แล้วนะ ไปครับเพื่อน ไปดูกันดีกว่าว่าเจ้า Crisis ที่ใช้ Athos ปืนแม่เหล็กใหญ่ใหม่ล่าสุดเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมไปกันเลย ว้าว ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะเพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผมขอบคุณครับ เราลองมาลงตะลุมบอลกันบ้างดีกว่าครับผม เราจะรอดไหมวะ <laughs> ไครซิสเนี่ยนะ ลงตะลุมบอลเนี่ยนะ โอ้ย โอเคเรามาโอ้ยไกลว่ะนี่ คิดว่าเขาจะมี โดรนไหมเฮ้ย เฮ้ย นี่ครับนี่ครับนี่ครับจัดก่อนเลยครับ โอ้โห assist ครับเอาได้ kill ก่อนได้ kill ก่อน ว้าว จะมาเกิดตรงนี้ไหมอะตัวอะไรไม่รู้อะ คือไทฟอนครับเจาะโล่เลยครับ เซตไอ้นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัว ว้าวหายตัวก่อน โอเค เฮ้ย คือเราต้องชิงจังหวะเผลอๆอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยลิงว่ะ อุ๊ยลิงมาเสร็จแน่เลยไม่เอา มาเด้ก็มาเด้ อะลิงจ๋าลิงจ๋า <laughs> หายตัวก่อนหายตัวก่อน no sir no sir เฮ้ยมันอาจจะมี skill ไง ตามไปครับ ลิงครับเสร็จครับ เฮ้ย โอเค ว้าว ว้าวว้าวว้าวหายตัวก่อน โอเค โอ้เฮ้ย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 เจาะโล่ไปครับ เสร็จ Beyond Godlike ครับ แทบหมดเลือดแทบหมด โอ้โห คือเราจะไว้ใจใครได้วะเนี่ย อาจารย์ <laughs> มีตาทีมเหรอมีตาทีมเหรอเสร็จเลยเสร็จเลยไอ้งูไอ้งูไอ้งูอ้ายเสร็จ อุ้ยแอบอันนี้อีกอันนี้อีกมา กูรีมา ไม่มีอะไรจะเสียแล้วมาโอ้ย เฮ้ย8 ตัว8 ตัวอาจารย์มันมีนี่แน่เลยว่ะไอ้ปืนไอ้โดรนอะใช่ป่ะ เฮ้ยแล้วรอเราเดี๋ยวเรารอมันให้มัน นี่ก่อน โยนป้อมหายก่อน อาจารย์หมดยาหมดแล้วครับเซฟ อะงง <laughs> โอเคแอบก่อนอุ้ย ว้า อยู่ไหนตัวเดียวแล้วล่ะครับเฮ้ยมาอีกตัวหนึ่ง อะไรละอะไรอ่ะ เฮ้ย โอเคเรา มันจะว้ามาไหม แล้วเราไปหาเองนะ อุ้ยน่ากลัว เราก็เป็นแค่ใครสิทธิ์เลือดบางๆนะ จะรอดป่าวะ ไหน จัดมาครับ โอ้ยเพลทีเผลอคือเล่นทีเผลอโดนอ่ะ ปืนมันแรงจริงอ่ะ โอเคครับผมไปฝั่งนู้นต่อป่ะ มา ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ เฮ้ยนี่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 อ่ะงง <laughs> หายตัวก่อนหายตัวก่อน ว้าว ลิงแน่เลยวะ สวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยคูรีครับ อันอุ้ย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  โอ้ มาดิครับ ก็มาดิครับเศษเปล่าเศษเปล่า เพิ่มพลังไหมครับเฮ้ยจะหนีเหรอจะหนีไม่ให้หนี โว้ ว้าว เฮ้ยเบสเวีย เกลือน้ำลายเอือก <laughs> มาไครซิส เบสเวีย เฮ้ย ปืนบึ้มว่ะ อาจจะเฮ้ยกลางโล่อีกแล้วเหรอ อะไรอะไร วัดใจอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอตั้งหลักกัน <laughs> เราต้องการที่แอบ โอเคครับไปลุยกัน โอ้โห <gasps> ลงปุ๊บเลยลงปุ๊บเลย มาเลยมาเลยโอ้โห เยอะไปเยอะไปเข้าเยอะไป วาย จะรอดมันหมดแล้วเลือดหมดแล้วและปืนไฟด้วย เฮ้ยทำไมมันยิงโดนวะมันยิงเตี้ยๆวะ ทำไมโดนวะ มันเห็นเหรอ โอเค ปืนไฟเว้ย กลัว <laughs> แต่เราต้องลองดู มีอะไรเสียล่ะ เฮ้ยมันเดินเร็ว เดินเร็วจัง โอเคครับจัดมาครับ โหลงฮวบเลยว่ะ <laughs> ขอโทษ เสร็จเลยเสร็จเลย ตัวนี้อะไรเอ่ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสร็จเปล่าไม่มันเด้งว่ะ โอ้ ไม่รู้ชะดอครับดูเลยครับ มันหลงเฮ้ยนี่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  จัดไปครับ เดกอนนะครับล่วงดีครับเจาะโล่ครับ โอเคเราต้องแอบก่อน <laughs> ให้ skill หายตัวทำงาน โอเคเราจะยิงใครดีวะเนี่ยเฮ้ยกระทิง สวยแล้วสวยแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไง ว้าว มีปืนโค้งไทฟอนครับผมน่ากลัวนะไอตัวปืนโค้งไทฟอนเนี่ย มันแอบยิงอยู่ข้างหลังได้ แต่เรา จะ โดด <laughs> จัดไปครับผม เดี๋ยวก่อนมัน reflex อยู่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเฮ้ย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  จัดไปครับผม อู้ไทฟอนเหรอไทฟอนเหรอ มาดิโดน จัดมาจัดมาโอ้โหดูกระทิงดูกระทิงดูดิเศษครับ ปืนใหญ่มันแรงแรงแบบกระโดดอะแรงแบบก้าวกระโดดอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดติดหายตัวก่อน แง่ลุกมาอีก โอเค เอาเหรอเอาเหรอเอาดิ สวยแล้วมันติด <laughs> โอ้ยหลังติด น่ากลัว โอเคนะเฮ้ยอะไรลงนิ่มๆตรงนี้ดูชะดอครับลองดูดิ เฮ้ยมันถอยเร็วจังวะ ไปครับเอาเสาก่อน โอ้โห มานะเราต้องตลบไปข้างหลังว่ะเฮ้ย ไม่ถึงโอเค มันติดอะเดี๋ยวก่อนนะเราต้อง สองตัวเลยว่ะลุกเอ้ย ลุกสวยแล้วลุก ดูก่อนเข้าดีโอ้โหตกอีก ชีวิต โนซะโนจ้ะ ไปแล้วจ้ะเอาเสาก่อนจ้ะ โอ้ย นี่นี่นี่ดูดิดูดิดูดิ โอ้เข้าวุบๆเลยว่ะ สุดอ่ะโอเคเราแอบครับ <laughs> ปืนเราแรงเราแอบยิงเอา เสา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 เราโหดแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสองเสานู้นนะ โอ้ย ไม่มีใครแล้วนะ เดี๋ยวมันจะมาไหมเนี่ย คือตัวเราก็จะหมดแล้วเนี่ย โอเค มีเกิดปะ เขาเหลือ3แล้วใช่ไหม โอเคตัวนี้อะไรเอ่ย ว้าย ว้าย เปลี่ยนเสาก่อนครับไม่ให้แดงมันหดเยอะโอ้โหดูดิ เสาเราก็ไม่เอากันเนอะ มันจะมาเห็นเราไหมเนี่ย มีลิงก์ครับ เราต้องไปช่วยเพื่อนเราก่อนนะ เพื่อนเราร่วงแน่เลยว่ะ เฮ้ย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 สวยแล้วครับ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยอิมูกิอีกมา เอาก่อนมาโอ้โหไม่ทัน Crisis ครับ เฮ้ยเฉินโล่เหรอ ว้าวเจาะโล่ครับ จวัด <laughs> เฮ้ยเชลว่ะ เฮ้ยแพ้ด้วยครับไม่ได้ มันดีดเรากระจายเหลือเกินนะ โอเค เชลเชลเชลมา ฟาบ โอ้โหเต็มบ้านเลย ไม่ได้นะ มา เราหายตัวไปก่อนครับผม เอ้าลงตรงนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราหายตัวเดินไป เดินไปจัดมาครับ เซฟอ้าวแอสซิจัง ค่อยๆเดินอีเทอร์ครับ เดินไปย่องไป ลงยังลงแล้วครับจัดมา โอ้ โห แสบแสบเฮ้ย คือเราจะต้องวิ่งเสาด้วย Crisis จริงๆใช่ไหม เลยครับจัดมา แวบ แวบแวบวู้ยอินทราครับ โอเค เฮ้ยเบสเวียว่ะ สวยแล้วสวยแล้ว เอาเสาก่อนแล้ว ไม่ทัน เปลี่ยนเสาไม้ทัน เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาใกล้ เฮ้ยทำไมมันเห็นวะ ทำไมมันลิงก์ได้อ่ะ สวยแล้วไปครับลองดู มาดิ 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 โอ้โห เสร็จเลย ว้าว ไงล่ะ ไงล่ะ <laughs> เกิดเปล่า เกิดเปล่า โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยนี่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  แพ้ครับ สักก่อนสักหน่อยก่อน กลับมาลงจอดแล้วครับผม เฮ้ย ปืนมันโคตรแรงสะใจ คือ เผลอๆอะวูบเลยนะ อย่างแบบเจ้าแพะหรือว่าหุ่นอะไรที่มันเผลอแล้วโดนไอ้เจ้า Crisis นี่ยิงครับผมกะว่าเฮ้ยค่อยหันกลับมาสวนโอ้ยเฮ้ยไม่เหลือครับผมปืนมันแรงมากๆเลย ซึ่งมันก็ต้องแลกกับการไอ้สี่ปืนใหญ่ที่มันแรงๆเงี้ยแลกกับเลือดที่น้อยๆลง แต่ว่าอัปเดตต่อไปครับผมมันจะมีหุ่นใหม่มาใช่ไหม ที่เป็นอิตาลีอ่ะแต่ว่าผมว่าจะลองใช้กับเจ้า Behemoth ดูไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่าเพราะว่า Behemoth เนี่ยมันช้ามากๆครับผมอาจจะ Crisis แม้ว่ามันจะบางครับผมแต่มันมีความเร็วไง ยังแบบหลบหลีกหลบอะไรได้ครับผมแม้ว่า ปืนมันจะแรงแต่เลือดบางก็ยังหลบทันเพราะว่ามันมีความเร็ว เฮ้ยโอเคครับเพื่อนๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะว่าเพื่อนๆชอบไหมเจ้า Crisis Athos ปืนแม่เหล็กขนาดใหญ่เนี่ยนะแล้วเพื่อนๆใช้ Crisis กับปืนอะไรอยู่มาคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมและ Crisis ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล